ครับตอนนี้เราจะมาดู การเซต การ รูปแบบการแสดงผลนะฮะในโหมด พี อาร์ คือโหมดของโปรแกรม อันนี้โหมดของโปรแกรมเนี่ยก็จะมีการเซตได้เจ็ดรูปแบบนะครับแบบที่หนึ่งถึงแบบที่เจ็ดนะฮะแบบที่หนึ่งคืออะไรแต่ละแบบคืออะไรบ้างเรามาดูกันนะฮะแบบที่หนึ่งถ้าเราเลือกแล้วกดโอเคไปเนี่ยคือเป็น รูปแบบการแสดงผล นาฬิกาอย่างเดียวนะครับก็จะโชว์นาฬิกาปัจจุบันที่เราได้เซตไว้นะฮะไปตลอดเลยนะครับก็โชว์นาฬิกาอย่างเดียว แบบที่สองคืออะไรเลือกกดโอเคเข้าไปทีหนึ่งกด พี อาร์ ขึ้นลงนะเลือกแบบที่สองแบบที่สองคืออุณหภูมิอย่างเดียวนะครับ ก็จะโชว์อุณหภูมิณปัจจุบัน องศาเซลเซียสนะครับ แบบที่สามคืออะไรแบบที่สามคือวันที่อย่างเดียว นะฮะก็จะโชว์ถ้าอันนี้คือเป็นนาฬิกาสี่หลักก็จะโชว์ส่วนของวัน วันที่กับเดือน นะครับวันที่ยี่สิบสี่เดือนสองนะครับ ตัว โปรแกรมต่อไปการแสดงผลแบบที่สี่แบบที่สี่คืออะไรนะครับแบบที่สี่ถ้าเราสังเกตคือเป็นณตอนนี้คือโชว์นาฬิกาสลับกับการโชว์อุณหภูมินะฮะ สักพักหนึ่งก็ไปเป็นนาฬิกาช่วงเวลาตรงนี้ที่มีการเปลี่ยนระหว่างการแสดงผลเนี่ย จากที่ถ้าใครเคยดูคลิปวิดีโอการใช้งานแล้วเนี่ยก็จะต้องไปสัมพันธ์กับการเซต time change นะครับก็คือช่วงเวลาการเปลี่ยนการแสดงผลในโหมดที่สองที่เป็นตัว ที ซี นะตอนนี้ณตอนนี้ที่เป็น default ของเครื่องก็น่าจะเซตไปที่สามวินาทีสลับกันไป ใน การแสดงผลนาฬิกากับตัวอุณหภูมินะครับถ้าเราเข้าไปดูตอนนี้ก็คือเป็นโปรแกรมโหมดการโปรแกรมการแสดงผลแบบที่สี่นะครับถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรกดโอเคเข้าไปทีดู time change ก็คือสามวินาทีนะฮะ โอเค เรากลับไปดูก็จะสลับกันในโปรแกรมโหมดที่สี่แสดงนาฬิกากับ อุณหภูมินะไปโปรแกรมที่ห้าโปรแกรมที่ห้าคืออะไรคือเวลา ก็แสดงเวลาปกติสลับกับวันที่นะครับก็นี่คือโหมดที่ห้าเวลาวันที่สลับกันไปด้วยค่า time change เดียวกันกับเมื่อกี้ก็คือเซตไว้ที่สามวินาทีเพราะเราไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะ แบบที่หกคืออะไรแบบที่หกคือ เวลา อุณหภูมิ และวันที่นะ ทั้งสามแบบเลยแต่เรียงกันใน sequence ของการแสดง เวลา อุณหภูมิ และวันที่นะฮะ เปลี่ยนไป ทั้งอันนี้คือโชว์ทั้งสามรูปแบบเลยสลับกันทุกสามวินาทีนะครับเวลาอุณหภูมิวันที่ไปแบบสุดท้ายแบบการแสดงแสดงผลโปรแกรมโหมดการแสดงผลแบบที่เจ็ดนะครับแบบที่เจ็ดคืออะไรเวลาเหมือนกัน แต่เป็นเวลาและวันที่นะฮะสลับกับเมื่อกี้เมื่อกี้อุณหภูมิก่อนตอนนี้เป็นวันที่แล้วค่อยอุณหภูมินะก็มีแค่เจ็ดรูปแบบนี้แค่นั้นนะครับตอนนี้เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเรื่อง time change ให้ดูนะฮะโดยเราจะเลือกการแสดงผลแบบที่เจ็ดนี่แหละนะครับจะเห็นว่า ช่วงเวลาการเปลี่ยนคือสามวินาทีเราลองเปลี่ยนเป็น ถ้าใครไม่ชอบหรือว่ามันเปลี่ยนเร็วเกินไปทำให้ดูลำบากก็อาจจะ มาเปลี่ยนที่ time change ฮะอย่างที่ผมบอกแล้วก็คือค่าสูงสุดคือได้ถึงยี่สิบวินาทีเลยนะ ถ้าเราต้องการให้มันค้างอยู่นาน ที่สูงสุดของณตอนนี้ที่โปรแกรมได้นะครับยี่สิบวินาทีแต่เดี๋ยวเราลองสักสิบวินาทีพอนะ time change เป็นสิบนะครับก็อันนี้คือเป็นโปรแกรมโหมดแบบที่เจ็ดนะครับก็คือ โชว์ นาฬิกา ก็ต้องรอเวลาสิบวินาทีนะฮะก็ไปเว้นที่ นะครับ แล้วก็ แสดงผลอุณหภูมินะฮะนี่คือรูปแบบการแสดงผลทั้งหมดที่ทำงานสัมพันธ์กับ time change ที่เราเปลี่ยนแปลงได้ตามที่เราต้องการ นะครับ